เดี๋ยวนะแล้วมันจะขึ้นไปโชว์ตรงไหนอะ
หนูทำอะไรหล่นนะพี่จุ๋ม
หืม
เธอมันมีลิงก์อะไรขึ้นให้เธอไหม
กระดาษทิชชู่
ยังไม่มีนะ ต้องกดแสดงด้วยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันหายใช่เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วอะ
เออเมื่อกี้ทำยังไงอะ
เหนื่อยมากนะ ฟาง
อืม สู้ๆนะ กลับแล้วค่ะ
ฉันรู้แล้วให้ดูแม่ไปก่อนละกันเดี๋ยวกลับกล้องก่อนเอาแม่คุยกับคนก่อน
ลองลองแผ่นตรงนี้หน่อยนะอยากรู้ว่ามันกลับกล้องได้ไหม
สวัสดีค่ะ คือจุกถูกขั้นตอน
ไม่ใช่มันกล้องหลังสาว
อ๋อเออว่ะ
เราต้องกลับก่อนปะ
ตอนนี้เราเบลอร์หมดละลองใช้กล้องหน้าร้านไปดูดิหนูจะได้กลับให้
ไม่ฉันหาแม่คุยก่อนเปิดไลฟ์แล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่แม่มองกล้องนี้
ก็คุยเมาส์มอยนะ
เออ
เลย
คะ เปิดไร
แม่มองกล้องนี้เลย
เปิดไลฟ์แล้ว โอเค
อ๋อนี่ไงลิงก์
อะไรกันนักหนาอาหารอร่อยมากค่ะ
แสดงแสดง
ยุคนี้มันยุค แปดสิบ นะคะเออยุค
นี่ไง
ได้แล้วนี่ไงขึ้นมาแล้ว
อันนี้แต่งตัวยุคแปดสิบ นะคะ
เก่งว่ะ
ดิ้งขึ้นมาแล้วเนี่ย
หนูมันความสามารถสูงไง
เก่งมาก ลองแพนแพนมาทางนี้
สุดยอด
กลับปะ
กลับอยู่
โอเค
วิธีทำไง
กลับนี่แล้วก็อันนี้กลับเลยกลับบ้าน
เปิดดิ้ง ถ้าพี่ลองเปิดเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเรานี่มันเก่งจริงเลย
เข้ามาได้เลย
ถ้าเปิดดิ้งเข้าไปคือเข้าไปร้านแก๊ปเลยใช่ไหมคะไหนลองสิ
ใช่ใช่
สุดยอดเลยสาว เธอมันเป็นคนเก่งคนเลิศคนเก๋ว่ะบุ๋ม
เก่งจริง
ฉันเหนื่อยมากนะกับชีวิตอ่ะเธอมาอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Grab Food นะคะตอนนี้เขาจัดแคมเปญนะคะก็คือลดใหญ่สูงสุดของปี Grab Food Mega Sale Mega Wish นะคะก็คือเป็นการลดสูงสุดของปีของเขาเลยซึ่งสมาชิก Grab นะคะ Unlimited นะใส่โค้ดนะอย่างที่หนูบอกไว้ว่า G U M E G A ก็คือ G U Mega นะคะย้ำอีกที G U M E G A นะคะ Meg เออ G U Mega นะคะก็คือลดสูงสุดเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยบาทเลยเธอเอาจำโค้ดนี้ไปฉันจะบอกให้ตอนแคมเปญก่อนที่เป็น small อ่ะ small ห้าสิบ small เลยฉันใส่ยับ ฉันซื้อสั่งซื้อกระจาย ใส่ยับแกแล้วก็วันนี้อยากจะบอกว่าฉันจะมีกิจกรรมให้พวกเธอด้วยก็คือเดี๋ยวพวกเธอเนี่ยมาตอบคำถามทาง Grab เนี่ยเขาจะให้ Grab Gift นะคะยี่สิบรางวัลมูลค่าสามร้อยบาทเอาไปใช้แทนเงินสดได้เลย
โอ้
ซึ่งเดี๋ยวฉันจะอ่านชื่อแล้วก็เดี๋ยวทาง Grab เนี่ยเขาจะเป็นคนติดต่อเธอไปเองว่าที่เจ้าสาว
ให้เลยปะล่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วันนี้ วิงแซบนะคะตอนนี้เขามีโปรก็คือกดเข้าแอป Grab นะคะแล้วกดเข้าไปที่ไอคอน Mega Sale เริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทก็คือวิงแซ่บสองชิ้น
สิบเก้าบาท
ถูกมาก สั่งกุ้งผ่านแก๊ปแล้วได้
ใช่นะครับ
สั่งกุ้งผ่านแก๊ปได้นะครับ เอ้ย
กุ้งถัง
อ้น
อุ้ยสั่งได้สิ สั่งได้สั่งได้
เพื่อนฉันเป็นเจ้าของกุ้งถังเองแกเป็นเจ้าแรกเลย
ของดีมากเขาบอก
เลิศ ค่ะ
แม่
จ๋า
เราทำงาน
นี่เรากำลังทำงานเพื่อบอกคนให้เข้ามาดูเยอะๆนะคะ นี่มันคือแก๊ปฟู้ดค่ะ อย่าไปนะลูก
เหนื่อย